ASICS Gel-Kayano 14 นี่จะต้องมีอีกกี่คู่เนี่ย แต่ก็มาเพิ่มอีกคู่ครับ asics Gel-Kayano 14 X กับ SBTG ครับผม คิดไม่ได้เหมาะจริงๆนี่แหละ กับเจ้าตัวเนี้ย SBTG X asics Gel-Kayano 14 ในคอลเลกชัน Monsoon Patrol เพราะว่าอะไรมันจะดีไปกว่าการได้ใส่ sneaker ในหน้าฝนล่ะ การจับมือครั้งนี้ของแบรนด์ ASICS Sport Style ที่นำแบรนด์ผู้นำของสิงคโปร์อย่าง SBTG และร้าน Limited EDT เนี่ย เข้ามาร่วมใส่ความครีเอทีฟกันมันสุด เพื่อตีความชื่อของคอลเลกชันอย่าง Monsoon Patrol ที่แปลว่ามรสุม ออกมาให้คู่กับโมเดลสุดฮิตอย่าง asics Gel-Kayano 14 ที่มีทั้งความสบาย ความเท่ แถมยังกันน้ำกันลมได้อีก เพราะมีlayer ซิลิโคน coating ผิวของรองเท้าเนี่ย แล้วก็ยังแถม Stash Pocket มาเพิ่มตรงหน้าเท้าอีกด้วย ทำให้ดีไซน์เนี่ยฉีกจาก Kayano 14 รุ่นทั่วไปอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งเราจะเทียบให้ดูทั้ง Kayano 14 สี Black Pearl Silver และ Kayano 14 X กับ Atmos และ Under My Car บอกได้คำเดียวเลยว่าดีไซน์ไม่ธรรมดาจริงๆ ยังไงวันนี้เดี๋ยวเราขอตัวไปลองรองเท้าใหม่ก่อนนะ ยังไงถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ฝากกด follow ไว้ด้วยนะ ถ้าชอบคอนเทนต์อะไรแบบนี้เดี๋ยวเรามาทำใหม่ Peace out.